สวัสดีครับพี่น้อง พบกับคนนอนเวนอีกคือเก่าครับ มื้อนี้ก็มาทำงานคือเก่าครับ งานช่วงเช้าก็จะเป็นตัดแต่งกิ่งต้นส้มโอครับ อุปกรณ์ที่ใช้มื้อนี้ก็จะเป็นเลื่อยยนต์ครับผม ช่วงแรกก็เราก็ต้องเช็คครับ น้ำมันเครื่อง น้ำมันโซ่อิหยังต่างๆครับผม อันนี้อุปกรณ์กันเสียงครับ เอาไว้อุดหูครับ ป้องกันเสียงดังครับผม เช็คเรียบร้อยแล้วเราก็ลงงานครับ ตัดแต่งกิ่งตามนี้เลยครับผม กิ่งใดมันบ่ดีครับ เป็นตอเป็นหยังหรือว่ามันตายก็ตัดออกครับ นี่ครับ ประมาณนี้ล่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปต่อครับ งานต่อไปคือตัดแต่งกิ่งคือเก่าครับ ตัดให้ห่างจากพื้นครับ หนึ่งเมตรคือเก่าเลยครับ นี่ครับ แบบนี้เลย ตัดเสร็จแล้วก็กวดๆเกลี่ยๆไว้ตรงกลางไว้สำหรับปั่นครับ ใส่โรตารี่ปั่นครับ เฮ็ดปุ๋ยครับผม เสร็จงานแล้วก็มีส้มครับผม อันนี้ส้มบักม่วงเลยนะครับ ตบท้ายด้วยของหวานครับ แตงโมลูกใหญ่ๆฉ่ำๆเลยครับ หวานดีหลายครับผม มื้อนี้ก็มีแค่นี้แหละครับผม